สวัสดีค่ะ Welcome to อุทยานแห่งชาติสี่ดารุณีแห่งไชน่านะคะ จุดนี้เป็นทะเลสาบนะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆนะคะ สวยงามมาก พวกเรามากับบริษัทไกด์ Quality Express นะคะ ไกด์บริการดีมากนะคะ ค่ะช่วยถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ้ามาคนเดียวนะคะ ไม่สะดวกนะคะ ค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ เพื่อนๆสนุกสนานกันกันกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน อันข้างหน้าเรานี่เป็นน้ำแข็งย้อยนะคะ เอ่อไม่ใช่น้ำแข็งย้อยหิมะหิมะย้อย สวยไหม อ่าจุดจุดไฮไลท์นะคะ ค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้าธันวาคมนะคะ ทุกคนก็ น้ำแข็งอาจจะยังไม่เยอะมากนะคะ แต่ตรงนี้ก็น้ำก็แข็งแล้วนะ น้ำนี่หิมะเนาะเนาะน้ำก็เป็นน้ำแข็ง
但是那个护栏太高了。
เดินชมด้านนู้นนิดนึง sorry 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 เราเดินผ่านแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ ไอ้น้ำน้ำแข็งย้อย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก เราจะถ่ายรูปนะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ คนคะเราก็มา ลงรถ รู้สึกว่าเป็นจุดสุดท้าย หรือเปล่า โหเหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะว่าไม่ใช่เหนื่อยเพราะเดินอะไรเพราะเหนื่อยเพราะอากาศ อู้ต้นไม้ข้างบนสวยมากเลยออกเป็นสีชมพูทุกคน เห็นไหมคะ เอ่อน้ำ ถ่ายตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายนี่เลย พีซ ไปถ่ายตรงนี้ก่อน
ทัวร์นะ
เนี่ย
ทัวร์นี่บ่ถ่ายน้องแตง
สวยมากค่ะทุกคน ทะเลสาบ สีดารุณี ตรงนั้นก็เป็น น้ำแข็งย้อยนะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนคะขอเชิญชม หิมะเกาะที่ต้นไม้สวยงามมาก อันนี้คือทะเลสาบที่ หุบเขาสีดารุณีแห่งไชน่าค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ทะเลสาบนะคะทะเลสาบก็เป็น เย็นเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะสวยมากค่ะ ไชน่าค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มาเข้าห้องน้ำนะคะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็จะไปขึ้นรถนะคะโอ้ เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันออกซิเจนมันไม่เยอะในสมองในร่างกายของเราอ่ะมันสูงระดับความสูงสูงมาก ตรงนี้ตรงทะเลสาบนะคะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน นี่ไกด์ของเรา
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินไวไม่ไหวเหนื่อยโอ้โห
อ่ะค่อยๆค่อยๆ
เนาะ
สูดออกซิเจนก่อน
เดินเด็ดอืม เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
ค่อยๆค่ะ
คันไหนคะ
ยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวรวบรวมสมาชิกก่อนนะคะ
อ๋อยัง ค่ะ โดบออกซิเจนก่อนนะทุกคน เพื่อนเพื่อนกำลังโดบไป เดี๋ยวขึ้นรถนะคะทุกคน